นี่ครับ สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมอยู่ที่เหล่าขวัญจังหวัดสุพรรณนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าได้มาดูงานนี่บ้านหลังนี้ครับนี่กำลังจะเริ่มเทคานชั้นสองแล้วนะครับ ซึ่งทางเจ้าของบ้านเป็น เอฟ ซี นะครับ อยากจะให้ทำบ้านพักตากอากาศพอผมมาดูแบบแล้วปรากฏว่าสถาปนิกเขาออกแบบไว้สวยมากนะครับ โคตรเท่เลยนะฮะเป็นคอนเซปต์แบบเอ่อทาดาโอะอันโดะนะฮะคอนเซปต์แบบปูนเปลือยเลย แล้วก็เป็นครีบนะ โอ้โห แบบ modern อะ modern มากแล้วตัว space เนี่ยสวยมากนะฮะ ผมก็เข้ามาแล้วก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่อง Interior Design นะครับว่าตรงไหนที่จะทำอะไรยังไงบ้าง แล้วก็มาลงดูรายละเอียดมาดู detail นะครับ นี่นะฮะ ก็เป็นบ้านชั้นเดียว แล้วก็มีดาดฟ้าขึ้นไปนอนดูดาว ดูกลางคืนแบบสวยอะนะฮะ แล้วตัว ceiling ก็ด้วยความที่เป็นบ้านชั้นเดียวก็สูงสัก สาม เมตรนะฮะ แล้วก็ตัวที่เห็นขอบรอบๆนี้ก็จะมีผนังทึบบ้างกระจกบ้างนะฮะ แล้วก็คือมี space เนี่ยตรงกลางเห็นไหมมี courtyard มี space ตรงกลางเนี่ยจะทำเป็นสวนนะฮะ แล้วก็ตรงคอเชื่อมระหว่างก้อนหน้ากับก้อนหลังเนี่ยก็จะทำเป็นกระจกนะฮะ เราต้องการกระจกบานใหญ่อันนี้ผมแนะนำไปว่าไหนๆทำแล้วเนี่ยกระจกเราต้องเอาแผ่นเดียวเลย คือบ้านคอนเซปต์แบบ modern minimal เนี่ยนะครับ ความสวยเนี่ยมันสวยตั้งแต่ตัวสถาปัตย์แล้ว บางครั้งเนี่ยการที่เราไปตกแต่งอ่ะมันต้องตกแต่งแล้วให้มันเป็นเป็นส่วนหนึ่งกันกับตัวงานสถาปัตย์อย่างเช่น ผนังบางผนังที่ผมบอกอ่ะช่วยเติมครีบมานิดนึงได้ไหมทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าตัวตู้เราเนี่ยมายัดอยู่ในผนัง ไม่ใช่ทำตู้ไปตั้งนะ การที่เราทำตู้ไปตั้งอ่ะดูแล้วมันก็ไม่ได้รู้สึกว่าดีไซน์มาตั้งแต่ตอนต้นแต่แบบเนี้ยด้วยความที่ว่าได้คุยกับทางเจ้าของบ้านนะฮะซึ่งเป็น เอฟ ซี นะฮะแล้วก็อยากจะให้งานบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่อยู่แล้วก็มีมี character หรือมีไลฟ์สไตล์ที่โดดเด่นชัดเจนในแง่ของสไตล์การการตกการออกแบบตัวสถาปัตยกรรมนะฮะแล้วก็ให้รู้สึกว่ามันพรีเมียมมันพิเศษจริงๆนะฮะก็ตั้งใจว่านะเป็นบ้านมาอยู่หลังเกษียณนะก็รู้สึกว่าอยากจะเต็มที่นิดนึงนะฮะผมก็เลยบอกว่าบางสิ่งบางอย่างไม่ต้องวัสดุแพงนะฮะแต่ต้อง shape สัดส่วนเนี่ยมันต้องได้ประตูต่างๆนะฮะอย่างประตูอย่างเงี้ยบ้านอย่างนี้นะฝ้าสูงสามเมตรประตูจะเลือกประตูแบบสองเมตรทั่วไปมันก็ธรรมดามากอ่ะมันไปเห็นแล้วมันก็ขัดใจนะฮะผมก็แนะนำไปแนะนำก็เอ้ยเลือกบานพับแบบเป็น ghost door หรือว่าเป็นบานพับพ่อเสือนะซ่อนไป นะตอนนี้ช่างเขากำลังเนี่ยตัดทำเทคานชั้นสอง คุณลองดูเลยครับนู่นดูดูนู่นวิวภูเขานะ เห็นไหมนะภูเขานะเนี่ยเห็นไหม แล้วมีสนามหญ้าลานโล่งๆข้างหน้าเนี่ย พี่พี่เขาซื้อที่แบบกันไว้เลยโอ้โหสวยมากนะแล้วมีบ่อน้ำคือนั่งอยู่ใน living ในห้องรับแขกที่สำคัญผมบอกเลยนะมีแกรนด์เปียโนตั้งอยู่ตรง hall โคตรศิลปิน ดูแล้วแบบแม่มันเห็นแล้วบรรยากาศมันดีจริงๆนะครับก็เอาไว้เดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูกันแล้วกันนะฮะว่าถ้า บ้านหลังนี้ดีไซน์ออกมาแล้วจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวแหมพอเห็นแบบนี้แล้วได้คุยกับเจ้าของแกน่ารักมากก็อยากจะรีบไปทำให้เลยนะเดี๋ยวหน่อยต้องรีบแล้วแกก็เร่งหน้าดูเหมือนกันบอกว่าจะทำให้ ให้ทัน <laughs> วันเกิดภรรยา เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวต้องเร่งหน่อยนะครับก็จากที่เห็นเนี่ยได้คุยกับผู้รับเหมาที่ทำงานก็เขาก็ทำงานค่อนข้างจะเร็วนะ แล้วก็แล้วก็ วางแผนว่าจากตรงนี้ไป ภายในสองเดือน <laughs> ดูนะนี่จากจากตรงนี้นะเนี่ยภายในสองเดือนน่าจะส่งมอบพื้นที่ให้ interior ได้เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอติดตามก็แล้วกันนะครับผมแค่คิดว่า ถ้าเกิดคุณมีโอกาสทำบ้านที่บ้านพักตากอากาศ อากาศดีๆนะฮะอยู่ต่างจังหวัดผมคิดว่า ไม่ควรพลาดที่จะดีไซน์แล้วให้มันรู้สึกว่ามันเหมาะกับสภาพแวดล้อมดูบริบทรอบๆนะฮะ ไม่ใช่ทำบ้านมาแล้วก็เหมือนบ้านอยู่กรุงเทพเลยก็ไม่รู้จะ <laughs> จะทำออกมาแล้วจะทำทำไมนะฮะแต่ก็นั่นแหละแล้วแต่ความชอบนะฮะแล้วแต่ การใช้ชีวิตของแต่ละท่านเอาเป็นว่าถ้าเกิดมีคำถามหรือว่ามีความต้องการอยากจะปรึกษาเรื่องงานออกแบบบ้านนะฮะออกแบบตกแต่งภายในหรือแม้ออกแบบบ้านซึ่งผมเองก็มีทีมที่เป็นสถาปนิกที่ทำงานด้วยกันเนี่ยนะฮะสามารถปรึกษาได้นะครับแล้วก็ มันเริ่มต้นตั้งแต่ ตัวเรานะเริ่มต้นตั้งแต่ตัวเราบริบทสถานที่เป็นยังไงไลฟ์สไตล์เป็นยังไงมันถึงจะออกมาเป็นบ้านได้การที่เราเราจะ กั้นผนังเส้นอ่าผมหันมาตรงนี้นะตรงนี้ตรงนี้มีเสาลอยๆอยู่ต้นหนึ่งเห็นไหม เสาต้นนี้ผมมาถึงผมบอกว่าขอโทษนะเสาต้นนี้ไม่ได้รับอะไรเลยขออนุญาตตัดออก ปกติ interior ไม่ควรมานั่งสั่งงานโครงสร้างนะแต่ตรงนี้เราเท่าที่ปรึกษากับทางผู้รับเหมาเขาก็โอเคนะบอกว่าขอตัดออกได้ไหมอ่า ตัดออกได้โอเคเลยเยี่ยมก็นั่นแหละครับบางทีเนี่ยเนี่ยอย่างตรงเนี้ยผนังที่เขาทำปล่องยื่นออกมาด้วยความที่ว่าเขาต้องการ mass ของของตัวอาคารตัวสถาปัตย์ผมก็เลยขอว่าเอ้ยถ้างั้นผมขอไอ้สามสิบเซนตรงเนี้ยเป็นตู้เสื้อผ้าได้ไหมเพราะว่าห้องอ่ะเอาจริงบ้านเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่มากนะมันเป็นบ้านเล่น space เพราะนั้นผมกลัวว่าพอทำฟังก์ชันน้อยไม่ถึง อยู่จริงๆแล้วมันก็จะรกบ้านมันก็จะรกนะฮะก็ลงตัวฮะวันนี้ได้คุยกันก็นะผมขอขออนุญาตทาง เอฟ ซี เจ้าของบ้านบอกผมขออนุญาต นะถ่ายคลิปนิดนึงเขาก็เลยบอกว่าอ่ะโอเคนะฮะตามสบายเลยก็เลยถือโอกาสมาเล่าให้ เอฟ ซี ฟังเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีความอัปเดตคืบหน้าเกี่ยวกับงานออกแบบ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังครับ